สวัสดีครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะ พามาดูนะครับ พัสดุตีกลับนะครับของ Lazada นะ อันนี้เป็น เอ่ออ้อยด่างนะครับ อ้อยด่างมาเลนะ หนึ่งต้น ซึ่งส่งไปตั้งแต่วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งนะครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ดเมษายนนะ ตั้งแต่ไปนะครับ แล้วก็ขนส่งเนี่ยไม่ยอมส่งสินค้าให้ลูกค้านะ นานมากประมาณ หกวันเจ็ดวันนะ แล้วก็ เอ่อปรากฏว่ามันนานเกินนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ทักแชทมาทางร้านก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวลูกค้าก็ปฏิเสธไปเลยนะครับ ให้สินค้าตีกลับ กว่าจะกลับมาถึงร้านเนี่ยก็ รวมทั้งหมดก็คือสิบวันนะครับสิบวันเต็มๆ เดี๋ยวเรามาดูว่าสภาพต้นไม้ต้นอ้อยเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือ ที่ทางร้านส่งไปนะ นี่ นี่ ขนาดสิบวันนะครับ ผ่านขนส่งไปกลับนะ กล่องไม่บุบไม่เสียหายเลยนะ ปกติต้นไม้ที่ร้านต้นอ้อยนะครับ ที่ร้านจะส่งแบบนี้นะ จะแพ็คแบบนี้ส่ง นี่โอ้โห ผ่านไปสิบวัน <laughs> อันนี้สิบวันเต็มๆเลยนะนี่ก็มีเชือกแกะอยู่ตรงนี้นะ มี อือหือนี่เรามีคู่มือการปลูกนี่ นี่คือ สภาพนะครับ ดินเนี่ยคือแห้งแล้วนะเนี่ย อุ้ย อ่ะ นี่คือสภาพผ่านไปสิบวัน <laughs> ก็ยังโอเคนะ สภาพโดยรวมก็ยังโอเคอยู่นะ นี่มีแห้งไปนี่นะครับ สามใบข้างล่างที่เราตัดใบไปเนาะ อันนี้ มันน่าจะเป็นเนี่ยมันดันขึ้นมายอดน่าจะสูงขึ้นมากว่าเดิมมากนะ ตั้งสิบวันแล้ว มันก็เลยชนแบบ ชนกล่อง มันก็ยังโอเคอยู่นะ เดี๋ยวก็เอาไปพักฟื้นไว้รดน้ำก็เดี๋ยวจะกลับก็กลับมาสวยเหมือนเดิมแล้ว นะครับ สภาพสิบวัน เอ๊ะ ไม่ตายนะ ไม่แห้งเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราแพ็คดีๆ แล้วก็ นี่ใส่ถุงไป ก่อนส่งก็คือเรารดน้ำ รดน้ำให้มันมีความชื้นนะครับ แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกคลุมแบบนี้นี่ ต้นพันธุ์อ้อยด่างมาเลนะ นี่อ้อยด่างมาเล นี่เรามีเขียนติดบอก โอเค